สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่เกม NiNoKuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมจะมา update ข้อมูลที่เข้าเกมมาในวันนี้นะครับ ทั้งหมดให้เพื่อนๆเลยว่ามันมีอะไร update บ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับข้อมูลที่ update เข้ามาในรอบนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอันกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากกิจกรรมกันก่อนดีกว่าเพื่อนๆสำหรับรอบนี้เนี่ยมีกิจกรรม update เข้ามาถึง 4 อย่างด้วยกันนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่อยู่ในเกมแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีเพียงแค่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกจะเป็นกิจกรรมตามหาสมบัตินะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นตอนก่อนที่ episode ที่ 1 หรือว่าจินนี่จะมาเนี่ย มันจะมีคล้ายๆกับกิจกรรมนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับทำ mission นะครับตรงนี้นะตามที่เขากำหนดนะครับ แล้วเราก็จะได้รับเป็นเข็มทิศค้นหาสมบัติมานะครับ แล้วก็สามารถมากดหาสมบัติตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งสมบัติตรงนี้เราจะไปหน้าต่อไปได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเปิดเจอสมบัติสุดท้ายแล้วเท่านั้นนะครับ ก็สมบัติสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นรูปใบเมเปิลนะครับตรงนี้เลยนะสายบนสุดตรงนี้นะครับ และข้อดีของ event นี้เราสามารถเลือกสมบัติที่เราอยากจะได้ได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมากดตรงนี้เลยนะ ตรงกลางนี่ครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาอันไหนนะ ก็ตรงนี้เนี่ยเอาจริงผมบอกเลยเพื่อนๆมันไม่มีอันที่ดีที่สุดนะครับ เลือกอันที่เพื่อนๆอยากจะได้ ผมว่าโอเคหมดเลยนะ ก็สำหรับผมเนี่ย stage แรกผมเลือกเป็นขวดเยลลี่แล้วกันนะอันนี้นะสำหรับแต่ละ stage เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมากดส่องดูได้นะครับของรางวัลนะ ตามนี้เลยนะครับ สูงสุดก็จะอยู่ที่ stage 15 นะครับ แต่ว่าหลังจาก stage 15 แล้วถ้าเกิดถามว่ายังมีอีกไหมนะครับ ผมต้องบอกว่ามันยังมีอีกเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆจะไม่สามารถเลือกสมบัติสุดท้ายได้แล้วนะครับ มันจะล็อกให้เราเลยนะ เป็นรูปปั้นฟูเนียวิบับ3ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะไปเร็วนะครับ ถ้าเปิดเจอสมบัติสุดท้าย ก็สามารถกดข้ามไปหน้าต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็ event ต่อมานะครับ event ที่ 2 ตามหาตราแห่งการสลักนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่ relate กับระบบใหม่ที่เพิ่ง update มาสดๆร้อนๆก็คือระบบสลักนั่นเองนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ เราสามารถสะสมเหรียญนะครับ จาก mission ตามนี้เลยเพื่อนๆ เอาจริงมันก็เป็น mission ทั่วๆไปนะครับ ที่เราสามารถทำได้รายวันอยู่แล้วนะ แล้วก็สะสมเหรียญให้ครบนะครับ และเราก็สามารถมาแลกของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ก็ของรางวัลที่แลกได้เนี่ยแน่นอนนะครับ มันมีจำกัดอยู่ด้วยนะ ซึ่งของรางวัลแรกนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องหินสลักนะครับจำนวน 500 ชิ้นแบบเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ จะมีขวดน้ำยาสูตรลับนะครับ แยกทั้ง 3 ประเภทเลยนะ อาวุธเกราะแล้วก็เครื่องประดับด้วยนะครับ ส่วนอีก 2 อันเนี่ยก็เป็นไอเทมที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะ ก็สำหรับไอ้น้ำยาสูตรลับตรงนี้นะครับใช้ยังไงนะเขาบอกว่ากดแล้วเนี่ยมันจะเหมือน buff พวกอโรมาพวกขวดเขียวขวดชมพูเลยครับ จะอยู่ได้ทั้งหมด 30 นาทีนะครับ เราจะใช้ได้ที่เลเวล 101 ขึ้นไปนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆ คือถ้าเราลองมากดดู monster ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Chaos Field ใหม่นะ ที่เพิ่งปลดมาในรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลย ด่านอันนี้นะครับ ปราสาทอาควาริสในอดีตนะ จะสามารถเข้าได้ตั้งแต่เลเวล 102 ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะ ก็ monster ที่ update เข้ามาใหม่ในรอบนี้นะครับ ทุกตัวเนี่ยมันจะมี drop หินสลักอยู่ด้วยเพื่อนๆ ซึ่งแต่ละตัวนะครับก็มีทั้ง 3 แบบเลยนะ หินสลักเครื่องประดับสีเหลืองนะครับ เครื่องป้องกันสีเขียว แล้วก็อาวุธสีฟ้านะครับ ถ้าเพื่อนๆไปตี monster ตัวนี้นะ ตีให้ตายยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่มีทางได้หินสลักแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เงื่อนไขของมันก็คือเพื่อนๆจะต้องดื่มน้ำยาสูตรลับก่อนนะครับ หรือว่าต้องมี buff พิเศษก่อนนะเนี่ย เห็นปะมันเป็นลูกกุญแจแล้วเขียนว่า buff นะครับ ไอเทมนี้มันถึงจะสามารถ drop ให้เราได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ คือมันจะมีตัวคานิดรอยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะ drop วัตถุดิบใหม่นะครับ ที่เอาไปผสมเป็นขวดน้ำยาสูตรลับได้ด้วยนะ ชุดเครื่องมือสูตรลับหินสลักอาวุธนะครับ ก็สังเกตได้จากสีตรงนี้เลยนะ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นของอาวุธนะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นสมุนไพรเวทชุ่มฉ่ำนะครับ ก็จะเป็นอีกส่วนผสมที่เราจะต้องใช้นะ โอเค ก็สำหรับน้ำยาสูตรลับนะครับ วิธีใช้งานเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อพูดถึงหินสลักแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยอาจจะมีหลายคนเข้าใจผิดได้นะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าเราดูจาก Chaos Field ตรงนี้เพื่อนๆ ไอหินสลักนะครับ มันจะไม่มีตัวไหน drop เลยเพื่อนๆ มันจะเขียนว่าต้องการ buff ทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ทุกตัวเลยนะ แต่ว่านี่เพื่อนๆเช็คนะ ไอ้ปูนะครับคานิดรอยนะครับ ไม่มี drop นะครับ ต้องกินอาหาร buff อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาใน Chaos Field จริง ๆ แล้วนะครับ มันจะเขียนไม่เหมือนกันเพื่อนๆ นี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูคานิดรอยนะครับ นี่ ตัวนี้เนี่ยมัน drop หินสลักอาวุธอยู่ด้วยเพื่อนๆ เป็นตัวเดียวใน map เลยนะครับ ที่สามารถ drop หินสลักอาวุธได้ โดยที่เราไม่ต้องกินยานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไอหินสลักอันนี้เนี่ย ที่เป็นแบบธรรมดานะครับ สามารถเพิ่มอัตรา drop ได้ด้วยขวดเขียวขวดชมพูด้วยนะ เพราะฉะนั้นคนไหนที่อยากจะเร่งหินสลักนะครับ ก็อย่าลืมขวดเขียวกับขวดชมพูก่อนฟาร์มกันด้วยนะ ซึ่งผมบอกเลยคานิดอยตอนนี้เนี่ย popular มากๆนะครับ คนไปเยอะแน่นอนนะ แนะนำว่าให้อยู่จอนะครับเวลาฟาร์ม ถ้าปล่อยไว้เนี่ย โอกาสบินน่าจะสูงนะครับ เพราะคนน่าจะมาแย่งฟาร์มกันเยอะนะ แต่สำหรับใครที่อยากจะแหวกนะครับ ไปฟาร์มตัวที่คนอื่นไม่ค่อยฟาร์มก่อนเนี่ย ผมก็แนะนำตัวนี้เลยเพื่อนๆ หมีน้ำแข็งเลเวล106 นะครับ มันสามารถ drop หินสลักเครื่องป้องกันได้นะครับ แบบที่ไม่ต้องกินอาหาร boost นะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เลเวล108 คานิดรอยธาตุมืดนะครับ ก็ drop หินสลักเครื่องป้องกัน แบบไม่ต้องกินอาหารเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ชั้นที่2เนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้นะ เพราะว่าเลเวลของผมมันยังไปไม่ถึงนะครับ อยู่แค่107นะ แล้วก็ไหนๆมาพูดถึงน้ำยาสูตรลับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ให้เพื่อนๆดูเพิ่มแล้วกันสำหรับปัจจุบันนะครับ จากที่ผมไปดูมานะ ไอ้น้ำยาสูตรลับเนี่ยปัจจุบันนะครับเพื่อนๆจะสามารถหาได้จากแพ็กเกจนะครับราคา299 บาทนะครับซื้อได้สัปดาห์ละ2ครั้งนะก็จะได้ขวดน้ำยาสูตรลับนะครับเลือกได้3ขวดแล้วก็จะมีกล่องเลือกหินสลักอุปกรณ์นะครับ300ชิ้นกับกล่องหินเลื่อนขั้นอีก5ชิ้นนะครับอยู่ในเซตนี้นะ299 บาทนะครับก็สำหรับแพ็กเกจนี้นะผมบอกเลยถ้าเกิดไม่รีบไม่ใช่วางจริงๆเนี่ยผมว่าไม่ต้องซื้อเพื่อนๆค่อยๆเล่นไปดีกว่านะครับสำหรับระบบสลักเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่แบบเราสลักที2ทีแล้วตัวเรามันจะเก่งขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ข้ามนะตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ซื้อแน่นอนนะครับสำหรับอันนี้นะและนอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้จากกิจกรรมนะครับที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อสักครู่นะครับนี่เลยวิธีที่2นะครับแล้วก็วิธีสุดท้ายได้จากการทำอาหารใน Kingdom เพื่อนๆนี่เลยครับก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปปลดสูตรก่อนนะครับให้หัวกิ้วหรือว่ารองหัวกิ้วนะครับไปปลดสูตรให้เราก่อนจึงจะสามารถทำได้นะครับแต่ว่าในแพทปัจจุบันมันยังไม่สามารถทำได้เพื่อนๆเพราะว่าวัตถุดิบที่หาได้เนี่ยมันไม่ครบนะครับมันจะใช้ทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะซึ่ง2อย่างเนี่ยก็จะ drop จาก monster ที่ผมให้เพื่อนๆดูไปเมื่อสักครู่นะครับแต่ไอ้วัตถุดิบอันสุดท้ายขวดแก้วโปร่งแสงอันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆมันยังไม่มี drop นะครับยังไม่สามารถหาได้ในเกมนะตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอการ update อีกทีหนึ่งนะครับนั่นก็หมายความว่าระบบสลักเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ปลดแบบ 100% นะใครที่อยากจะเก่งก่อนเนี่ยทาง Netmarble เขาก็คงอยากจะให้เราเนี่ยเติมแพ็ครายสัปดาห์นะครับโอเคก็ต่อมาเดี๋ยวผมมาลองสลักให้เพื่อนๆดูหน่อยดีกว่าว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับขั้นแรกสุดเลยเอาอาวุธ4ดาวของเรานะครับเลื่อนขั้นไปเป็น6ดาวก่อนเพื่อนๆนี่ผมก็อัพไปก่อนเลยนะ เอาจริงสำหรับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับถ้า ตามหลักที่ถูกต้องแล้วนะเพื่อนๆควรจะปลุกพลังของอาวุธให้เป็นขั้น10ก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำสลักนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมก็แค่มาทำให้ดูเฉยๆนะครับโอเค อัพไปเลยนะครับเพราะของผมเนี่ยตอนนี้ก็ปลุกพลังขั้น9นะยังไม่10นะครับแล้วก็เลื่อนขั้นไปเป็น6ดาวนะครับนี่มันใช้ไอ้หินเลื่อนขั้นเนี่ยเยอะมากๆเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้ก็6ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองสลักกันวิธีสลักก็ง่ายๆเลยเราก็เลือกวัตถุดิบหลักนะครับแล้วก็เอาวัตถุดิบที่เราทำเป็น6ดาวเนี่ยเอามาใส่เพิ่มครับแล้วก็เราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ด้วย stat 3อย่างนะครับที่จะมีโอกาสสุ่มได้มีอะไรบ้างนะครับแถวแรกเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้แถวที่2เพิ่มพลังโจมตีธาตุนะครับแล้วก็แถวสุดท้ายเพิ่มพลังโจมตีธาตุแบบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ผมย้ำก่อนนะของอุปกรณ์ที่สลักนะครับไม่ใช่จาก stat ในตัวเรานะเพราะฉะนั้นผมว่าดีสุดเนี่ยผมอยากจะได้อันแรกสุดเพื่อนๆเพราะว่าไอ้อาวุธมืดเนี่ยมันเป็นอาวุธที่เราใส่กับทุก deck อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดได้พลังโจมตีมาเท่ากับว่าเราเพิ่มพลังโจมตีของทุก deck ได้นะแต่ว่าถ้าได้เป็นอัน2หรืออัน3เนี่ยมันจะเพิ่มได้แค่ deck มืด deck เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็อัตราการพัฒนานะครับตรงนี้ก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกันนะถ้าเราใช้อุปกรณ์3ดาวนะครับมันจะเลื่อนได้แค่1ขั้นโอกาสอยู่ที่ 95% แล้วก็2ขั้น 5% นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยใช้เป็นเบส4ดาวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูตรงนี้นะโอกาสเลื่อน3ขั้นเนี่ย 80% ครับ4ขั้น 15% แล้วก็5ขั้นโอกาสจะเพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นอุปกรณ์หายากนะครับก็สำหรับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าของที่ ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ 4 ดาวนะสำหรับคนทั่วไปนะครับ 3 ดาวเนี่ยผมย้ำอีกทีนะไม่ต้องทำเพื่อนๆอย่าหาทำนะครับโคตรขาดทุนนะให้ใช้ 4 ดาวเป็นหลักนะครับก็สำหรับการสลักครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่ใช้หินสลักเพิ่มนะครับซึ่งหินสลักเพิ่มเนี่ยก็จะใช้ต่อเมื่ออาวุธที่เพื่อนๆทำการสลักไปแล้วเกินขั้น 3 ขึ้นไปนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้ามันเป็นขั้น 4 ขึ้นไปเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้หินสลักควบคู่ด้วยแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าให้คุ้มที่สุดเนี่ยต้องได้ขั้น 3 เพื่อนๆอย่าได้ขั้น 4 ขั้น 5 นะมา3 2 1 ไปครับ ได้ไหม โอเคสวยครับขั้น 3 นะแต่ว่าได้เพิ่มแค่ธาตุความมืดอย่างเดียวนะครับตรงนี้นะ โอเคก็ไม่แย่ครับเยอะอยู่นะความมืด540โอ้โหดูเพื่อนๆแพ็คเด้งมาเลยนะครับก็สำหรับแพ็คนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีของทุกท่าเลยนะเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่า349เนี่ยเพื่อนๆโคตรคุ้มนะได้คูปองสุ่ม10ใบนะครับแล้วก็กล่องหินเลื่อนขั้นถึง15อันนะครับแล้วก็ยังมีน้ำยานะครับให้เราไปฟาร์มเพิ่มได้ด้วยนะก็สำหรับระบบสลักโดยรวมมันก็จะเหมือนกับคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยทำไปนะเพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูข้อมูล update ต่อมาดีกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยจริงๆ update เยอะนะลงแค่หัวข้อเดียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ อ๋อใช่แล้วก็ไอ้วัตถุดิบเกี่ยวกับหินสลักมันจะมี drop จาก field boss ด้วยนะครับซึ่งมันจะมีบอสตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่ drop นั่นก็คือกล่องของเมกาลากอนนะครับอันนี้นะเพื่อนๆนี่เลยจะ drop เป็นวัตถุดิบในการ craft น้ำยาสูตรลับของเครื่องประดับนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับหินสลักนะครับก็จะอยู่ที่ dungeon พัฒนาเพื่อนๆรอบนี้เนี่ยมันจะมีปลดนะครับวิหารอัคคีชั้นที่ 9 มาด้วยนะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าพยายามลงชั้นนี้ให้ได้เพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีหินสลัก100ชิ้นให้เราทุกวันด้วยนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันล็อกเลยหรือเปล่านะครับว่าเป็นเครื่องประดับนะก็ค่าพลังต่อสู้ที่แนะนำครับถือว่าเยอะนะ 1,500,000 นะครับใครที่จะลงเนี่ยผมก็แนะนำให้กินอาหารให้ครบๆก่อนก็ได้นะครับหรือว่ามาลงตอนช่วงหลังที่เพื่อนๆสู้ field boss เสร็จนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็กินอาหารกันอยู่แล้วนะเราจะได้ไม่ต้องเสียอาหารกินนอกรอบอีกทีนึงนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็น Chaos Field นะที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยมันจะมีเพียงแค่2ชั้นเพื่อนๆแล้วก็ monster เนี่ยจะเริ่มต้นที่104นะครับแล้วก็จะตันสุดท้ายอยู่ที่เลเวล114นะครับเพื่อนๆจะสามารถฟาร์มหินสลักได้นะครับแต่ว่าต้องกินน้ำยาก่อนนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีของพื้นเมืองนะครับที่ drop ของ2ชั้นนี้ด้วยนะก็หลักๆเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะเพื่อนๆก็ถ้าเลเวลถึง102แล้วนะครับก็มาฟาร์มไล่ไปทีละตัวเลยก็ได้นะเพื่อหาวัตถุดิบของพื้นเมืองให้ครบนะครับจะได้ไม่ต้องมาฟาร์มซ้ำอีกทีตอนที่มันปลด map ใหม่เพิ่มมานะครับของพื้นเมืองที่เพิ่มมาใหม่นะครับโอ้โหนี่เลยโคตรเยอะนะ ก็ของรางวัลที่ได้นะครับมีอะไรน่าสนใจไหม น่าจะเป็นอันนี้แหละมั้งเตโตนะครับ gurantee 4ดาวขึ้นไปนะครับแล้วก็มีตั๋วสุ่ม Gacha imagen กับอุปกรณ์ด้วยนะครับอย่างละ10ใบนะซึ่ง stat ที่ได้นะครับอันนี้เป็นพลังป้องกัน สลับกับพลังโจมตีปะเนี่ยโอ้โหดีอยู่นะเนี่ยเป็นพลังป้องกันสลับโจมตีนะครับทุกท่าเลยเพื่อนๆ5ท่านะครับก็สำหรับใครที่ขี้เกียจเนี่ยก็อาจจะ aim แค่พลังโจมตีก่อนก็ได้นะตรงนี้ก็ลองวางแผนกันดูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆอย่าลืมก็คือมาเปิดใช้งาน episode ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอัพหม้อมาจนเลเวลตันนะครับจะได้พลังต่อสู้เท่าผมเลยนะ 1,567 แต้มนะครับได้พลังโจมตีไฟ 400 ป้องกัน 865 แล้วก็ป้องกันไฟ 895 นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีการปลด rank class ด้วยเพื่อนๆระดับ 6 กับระดับที่ 7 นะครับซึ่ง level require เนี่ยก็จะเป็น 110 แล้วก็ 120 นะครับซึ่งผมบอกเลย rank 6 กับ rank 7 เนี่ยเพื่อนๆโคตรคุ้มนะอย่างแรกที่คุ้มนะครับก็คือ Daily t e r l i รายวันนะครับได้เพิ่ม ระดับละ 100 นะครับเอาจริงตรงนี้ผมว่าน้อยไปหน่อยนะควรจะให้สัก 150 200 นะครับปัจจุบันนี้ยังไม่พอใช้เลยนะแล้วก็จะมีเพชรไดอานะครับเลเวลละ 2,000 แล้วก็จะมีกล่องเลือกธนูอันนี้เหมือนกันเลยนะครับเลือกได้ 5 ท่าเลยเพื่อนๆแต่ที่เด็ดที่สุดนะครับก็คือตำราเวทนี่เลย Risk and Return นะครับหรือว่า Passive ประจำอาชีพนะครับของฟรีดีขนาดนี้นะครับไม่ดีเวลเนี่ยไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ต่อมานะครับนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มหน้าปริศนาเตรโตนะครับเพิ่มเข้ามาด้วยนะ ก็หน้าปริศนาที่เพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นอันนี้เลยครับ บรรลุเลเวล105นะครับต้องใช้เงิน2ล้านนะโอเคก็ผมปลดให้ดูเลยนะ เป็นหน้ากาน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับหน้ากาน้ำก็ตรงนี้เนี่ยผมก็มี ไปทำรูปมาแล้วนะครับนี่เลยสำหรับคนที่ต้องการพลังโจมตีกับ critical สูงสุดนะครับ ต่อแบบนี้ได้เลยนะ รูปกาน้ำนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็น solution สาย damage ที่ดีที่สุดแล้วนะโอเคก็เดี๋ยวผมข้ามแล้วกันนะอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาต่อเองอีกทีครับอันนี้เปิดให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะแล้วก็ นอกจากนี้นะครับจะมีดวงดาวแห่งใจเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับดวงดาวแห่งใจเนี่ยมันจะปลดล็อกที่เลเวล107นะครับก็ของผมเนี่ย107พอดีเลยนะก็เดี๋ยวผมจะมาลองอัพให้ดูแล้วกันมาเดี๋ยวผมลองอัพให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไปได้ถึงไหนนะก็อันแรกเนี่ยได้เป็น HP นะครับ โอเคอันนี้ก็กลับมาเป็น3ธาตุหลักอีกครั้งนะครับเป็นธาตุไฟธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำนะครับจริงๆนะธนูผมควรจะเล่นธาตุไฟนะแต่ว่าตอนนี้ธนูที่ผมพร้อมๆนะครับจะเป็นธาตุน้ำเป็นหลักนะเดี๋ยวผมอัพน้ำแล้วกัน โอเคเดี๋ยวลองอัพดูนะครับว่าได้ถึงไหนนะ เพราะว่าทุกสายเนี่ยมันก็จะเหมือนๆกันนะครับเปลี่ยนแค่ธาตุเพื่อนๆไฟไม้หรือว่าน้ำนะครับ โอ้เดี๋ยวโดดมาตรงนี้เลย พลังโจมตี11อันนี้น้ำเพิ่ม141นะครับเอาจริงก็ดูเพิ่มไม่เยอะนะ แม่นยำนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จะอัพอะไรเนี่ยอัพเกียร์ไว้ก็ได้นะ <laughs> แต่นี้ผมจะพยายามลองอัพให้มันดูลึกๆนะครับเพื่อนๆจะได้ดูกันด้วยว่า จะบิวยังไงกันดีนะครับ มันก็เป็นโจมตีสลับป้องกันนะครับตรงนี้นะ แต่ว่ายังไม่มีใช้ดาวตกเลยอะใช้แต่หัวใจส่องแสงอย่างเดียวเลยนะครับจนถึงตอนนี้ โอเค นี่แยกสายแล้วครับ อันนี้อะไรเนี่ย เพิ่มปริมาณ damage ธาตุน้ำ 10% ใน Dungeon Kingdom นะครับ นี่ไง เริ่มใช้แล้วนะครับ มา ผมอัพแค่พลังโจมตีทิ้งไว้นะ อันอื่นเนี่ยผมยังไม่อัพเพิ่มนะครับ โอเค ก็น่าจะธาตุน้ำถึงแค่ตรงนี้แหละมั้งของผม 212 แล้วนะครับ เดี๋ยวอัพเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน ยังอัพได้อยู่นะครับ มา โอเคครับ 212 นะครับ ผมอัพ เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ว่าแต่มันใช้เยอะอยู่นะ ก็ตอนหลังเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะอัพสุดแค่ตรงนี้แล้วพอก่อนนะสำหรับธาตุน้ำนะครับ เดี๋ยวน่าจะไปลงธาตุไม้แล้วก็ไฟนะที่เหลือ โอเค เพราะว่าดาวตกน้ำเนี่ยของผมก็น่าจะหมดพอดีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะเอ้ย อันนี้อัพเพิ่มได้ <laughs> คือมันมีพลังโจมตีนี่ไม่อัพก็ไม่ได้นะ ต้องอัพครับ โอเค เท่านี้แหละเพื่อนๆธาตุน้ำโอ้โห เอาจริง หน้ามันใหญ่อยู่นะเนี่ย น่าจะต้องใช้เวลาอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ซื้อแพ็คนะ โห แล้วเพื่อนๆนี่ skill พิเศษวงที่ 2 นะครับสำหรับคนที่ต้องการทำ damage ใน World Boss นะครับ ต้องเลื่อนมาอัพอันนี้เลยเพื่อนๆ เพิ่มปริมาณ damage ธาตุน้ำ 10% ใน World Boss นะครับ ก็สำหรับ World Boss ตอนนี้เนี่ยมันมีแค่ธาตุไฟตัวเดียวป่ะอาดอเพราะฉะนั้นคนที่เล่นสายน้ำมาก่อนเนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มสุดนะ เพราะว่าได้ damage น้ำแรงขึ้นอีก 10% นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีการ update imagem ใหม่ครับ สุ่ม pick up น้องสควิบบี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมัน update ตาม patch เซิร์ฟเวอร์แม่อย่างเกาหลีกับญี่ปุ่นเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามันสามารถ buff ให้กับปาร์ตี้ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เพิ่ม HP สูงสุดของ partner ได้ 4%แล้วก็สมาชิกของปาร์ตี้เนี่ยได้ครึ่งหนึ่งนะครับ 2%แล้วก็ skill กดใช้ครับ สามารถ boost พลังโจมตีของ partner นะครับ 10%นาน 7 วินะครับ แต่ว่าสมาชิกเนี่ยได้ 1 ใน 4 นะครับ 2.5% เพิ่มขึ้นนาน 7 วินะ เพราะฉะนั้นน้องปลาหมึกเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เป็นสาย sup นะครับ แล้วก็อยากจัดเต็มเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถเปิดหาได้นะ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนเยอะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องปลาหมึกตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่อยู่ถาวรเหมือนกับไฟเออร์ลิงเลยนะ คือหลังจากนี้เนี่ยเรามีโอกาสหลุด rate น้องสควิบบี้ได้ตลอดเวลานะครับ ก็ใครที่เป็น main support นะครับ ลองวางแผนกันดูดีๆนะ แต่ว่าเอาจริงไอ้สควิบบี้ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัว support นะครับที่ tier สูงมากในลานประลอง imagen นะครับ ยิ่งเอาไป combo กับน้องหมูซอบอเนี่ย โอ้โหผมบอกเลย น่าจะโหดมากๆนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับ เดี๋ยวเราน่าจะใกล้ไปดูแพ็กเกจ update ในรอบนี้แล้วเพื่อนๆ ก็นี่เลยครับ สัตว์ขี่ใหม่นะครับที่มาน้องเซฟฟี่นะครับเป็นม้าเปกาซัสนะ ก็สำหรับ stat ของน้องนะครับสามารถเพิ่มโจมตีเลือดแล้วก็ต้านขี่ได้ครับ นี่นะครับ3ค่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูแพ็กเกจใหม่เลยดีกว่าเพื่อนๆสำหรับแพ็กเกจในรอบนี้นะครับ อันแรกสุดเนี่ยก็จะเป็นน้องเซฟฟี่ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เนี่ยของต้องมีครับแล้วก็ชุด costume ในรอบนี้นะครับแพ็กเกจชุดฤดูใบไม้ร่วงสำหรับชุดนี้เนี่ย โหเพื่อนๆ เอาจริงผมก็อยากจะบอกว่าของมันต้องมีอีกแล้วอะ <laughs> เพราะอะไรนะครับเพราะว่า stat ของมันเพื่อนๆนี่ครับ ฤดูโรแมนติกนะครับสำหรับเซตนี้เนี่ยมันเพิ่มค่าพลังโจมตีได้ด้วยนะส่วนละ35แต้มนะครับแล้วก็ต่อมานะครับแพ็กเกจ Lucky Squibby นะครับก็จะเป็นตั๋ว imagem 10 ใบแล้วก็จะมีกล่องสุ่มนะครับ 5-10 ใบ กับ Energy Drink นะครับอีก2ขวดด้วยนะราคาก็อยู่ที่แพ็กเกจละ300บาทนะครับ แล้วก็แพ็กเกจหินสลัก support อันนี้ผมก็พูดไปแล้วนะไม่ต้องรีบก็ได้นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะค่อยๆเล่นไปดีกว่านะครับคือถ้าจะเติมอันนี้แล้วเรางบไม่เยอะเนี่ยผมว่าเก็บเงินไปซื้อแพ็กเกจอื่นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะพัฒนา ID ได้ดีกว่านะแล้วก็ต่อมานะครับแพ็กเกจเช็คชื่อตำราเวทเอาจริงอันนี้คุ้มเพื่อนๆก็นี่เลยครับมันจะคือแพ็กเกจนี้นะสำหรับแพ็กเกจนี้เนี่ยราคา 1,100 นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็คือหน้าตำราเวทนะครับรวมแล้วทั้งหมด450 แผ่นนะครับสำหรับหน้าตำราเวทตรงนี้นะแล้วก็ได้แบบเลือกได้เลยนะครับ1เล่มนะสำหรับ passive นะครับซึ่ง skill passive พิเศษตรงนี้ก็จะเป็นพวก Critical Flow นะครับ Daily Tempo Quick Overcome Perfect Chance แล้วก็ Potion Again พวกนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปซื้อเองนะครับ craft จากหน้ากระดาษเนี่ยมันใช้ถึง300หน้าเลยนะนั่นหมายความว่าไอ้แพ็กเกจ 1,100 เนี่ยเพื่อนๆจะได้หน้ากระดาษรวมขั้นต่ำมูลค่า750หน้าเลยครับถือว่าโคตรคุ้มนะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันยังมีกล่องสุ่มหน้ากระดาษนะครับให้เราอีก4กล่องด้วยนะแล้วก็มี Energy Drink อีก3ขวดด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เน้น skill พวกนี้แล้วเนี่ยเอาจริงผมว่าตรงนี้ก็ไม่ต้องจัดนะเพื่อนๆก็จะสามารถ save งบได้อีก 1,100 เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็แพ็กเกจพัฒนาพาหนะระดับต้นนะครับ99 บาท ก็ เอาจริงมันก็ไม่แพงแต่ว่าผมว่าอันนี้เนี่ยคือเราหาได้ไงทุกอันมันหาได้ในเกมนะครับผมก็คงไม่จัดนะครับ99 บาทนะ ข้ามไปดีกว่าแล้วก็ต่อมานะครับแพ็กเกจดวงดาวก็สำหรับใครที่เป็นวานะครับผมว่าน่าจะต้องเติมแหละ <laughs> มันก็คุ้มนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม stat ให้เราค่อนข้างเยอะนะเพิ่มได้แบบไม่ต้องเสี่ยงดวงด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายเติมไม่หนักถึงกลางๆนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องเติมก็ได้นะ ก่อนที่จะจากกันเดี๋ยวเรามาดู costume ของน้องโลกอันใหม่หน่อยดีกว่า โอ้โหเอาจริง หัวเส้นหมี่เพื่อนๆ <laughs> หัวเส้นหมี่เอาจริงผมเกลียดทรงผมมากเลยอะคืออยากจะเอาแค่ใบไม้ได้ไหมอะ ทรงผมนี้ไม่เอาได้ไหม <laughs> ของน้องโลนะครับ ก็ชุด เอาจริงนี่มันชุดนักเรียนชัดๆเลยนะ ก็ชุดก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมลองใส่กับหมวกอื่นดีกว่า ถ้าใส่กับหมวกอื่นก็ดูน่ารักอยู่นะ เนี่ยแบบเนี้ยอันนี้ก็เข้านะครับก็ได้อยู่นะก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล update ที่ผมสรุปมาให้เพื่อนๆในวันนี้นะอ๋อใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันจะมีของรางวัล episode นะครับมันก็ update เข้าตู้จดหมายแล้วนะก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมกดรับเลยแล้วกัน ยังไม่ได้กดเหมือนกันนะครับนี่ ก็ได้มาเต็มเลยนะครับรวมไปถึงฉายาด้วยนะ ก็เดี๋ยวมากดใช้กล่อง costume เลยดีกว่าแล้วก็รอบนี้ต้องบอกว่าเขาแก้ bug แล้วเพื่อนๆเขาแยกกล่องตามอาชีพให้เราเลยนะครับก็ของโลกนี้น่าจะเป็นสีทองนะอันนี้ โอเค มาเดี๋ยวผมลอง ใส่ให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าว่าหน้าตาน้องโลกจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีตกแต่งศีรษะนะครับนี่เลยรูปเกลียวนะครับ <laughs> เอาจริงเป็นชุนหลีเลย น้องโลงนี่เป็นชุนหลีเลย แล้วก็มีไก่เสียบไม้นะครับ อันนี้โอเคอยู่นะไก่เสียบไม้ผมชอบอยู่ แล้วก็ที่เพนหน้าลายสตรอเบอรี่นะครับ โอ้โหบอกเลยน้องโลกนี่น่ารักเลยอะ <laughs> น่ารักเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิป update ข่าวสารในวันนี้ก็จบจริงๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมมากถ้าเกิดผมพูดอะไรตกหล่นไปเนี่ยผมก็ขออภัยล่วงหน้าไปเลยแล้วกันนะผมก็พยายามให้เพื่อนๆเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เยอะที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะอุ้ย นี่มีคนขี่ม้าตัวใหม่มาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。